กระบะราคาแสนปลายๆเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะรถสวยจริงๆค่ะ รุ่นเก่าแต่ว่าเปิด smart cab ได้นะคะสำหรับโฉมที่นี่ขายแสนปลายๆเท่านั้นค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซบิมอีกแล้วนะคะ วันนี้บิมพามาชมรถกระบะราคาแสนปลายๆเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะ ปี ศูนย์เก้า ได้ Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้นั่นเองค่ะ ใครที่มองหารถกระบะไม่เกิน สองแสนยังได้แสนปลายๆค่ะเซบิมค่ะ ซื้อสดรถได้อีกนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวบิมพาไปชมคันนี้กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนค่ะ แต่งหล่อมาให้เรียบร้อย ลงแม็กเรียบร้อยและขอบ สิบแปด นะคะ สีเดิมนะคะอันนี้สีขาวเลยนะคะ จากโรงงานเลย รถสวยจริงๆค่ะ รุ่นเก่าแต่ว่าเปิด smart cab ได้นะคะสำหรับโฉมนี้นะบันไดให้เรียบร้อยแล้ว สวยกระบะหลังนะคะ ไม่ฉีกไม่ขาดค่ะ ใส่ liner อย่างดีเลย ว่าไปที่อื่นขายสองแสนนะ ที่นี่ขายแสนปลายๆเท่านั้นค่ะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวแถบไปด้วย อ่ายังดีอยู่นะ ยังดีร่องลึกอยู่นะคะ ว่าไปแม็ก เออ ไปค่ะ ด้านในค่ะ ข้างในรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เปิด open cab ได้สำหรับโฉมนี้นะคะ cab ยังสวยนะคะ สตาร์ทติดง่าย รุ่นนี้จะเป็น ห้า เกียร์นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวสตาร์ทรถดีกว่า รถเพิ่งเข้า สตาร์ทติดง่ายนะคะ สดรถได้อีกค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะ ติดต่อเซบิมมาได้ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สอง สาม สี่ สี่ ค่ะ รถสวยรถดีต้องที่ ดีเอสยนต์สกลนครเท่านั้น ใครที่ซื้อสดลดได้อีก